ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจ๋าจุฑารัตน์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวมาม่าถ้วยร้อนนะคะ ค่ะ ก็เราอันนี้คือสภาพกล่องที่เราแกะแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันว่ามีรสอะไรบ้าง แต่เรารู้อยู่แล้วแหละ ก็จะมีอันนี้นะคะ อะไรเนี่ย แจ่วฮ้อนนะคะ แล้วก็ ชาบูน้ำดำ อันนี้ก็ชาบูน้ำดำนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินรส แจ่วฮ้อนนะคะ ค่ะ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอช้อนกับส้อมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นผงนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ ข้างในก็จะมีถุง สำหรับ ทำความร้อนนะคะ ถ้าเราใส่น้ำลงไปมันก็จะร้อนเนาะ
ค่ะนี่ก็คือมาม่าถ้วยร้อนของเรานะคะ แกะออกมามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีของแบบนี้เลย อันนี้ก็คือหมูที่เราจะเอามาใส่นะคะ อันนี้คือเราใส่ลงไปแล้ว นี่คือเครื่องปรุง นี่ค่ะ ใส่น้ำนะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเราเอาไปต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเรารอเวลานะ ค่ะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะคะ เราจะได้กินแล้ว เปิดกันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อุ้ยร้อนร้อนร้อน นี่นะคะ ผลงานของเราก็กินได้แล้ว หมูก็สุกนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่า ตอนนี้น้ำก็กำลังร้อนอยู่นะคะ โอ้โห ร้อนมากนะคะทุกคน ลวกมือ โหชิ้นนี้ไหม้เลยนะคะ ข้างล่างนี่คือร้อนจัดเลย แข็งเลยอะ อ๋อไม่ใช่หมูมันเป็นเครื่องเทศค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอะ ข่าเหรอ ไอตัวเนี้ย
ตะไคร้ค่ะข่าตะไคร้
ไม่ใช่ เออข่า โหเขามีข่ามาให้ด้วย ครบเครื่องจริงๆนะคะ อันนี้ก็ใบมะกรูดเนาะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ยังไม่กล้ากิน
ไปชิมค่ะต่อไปเราจะไปชิมกันค่ะ
ยังไม่กล้าชิม เดี๋ยวอีกสักพักนึงนะคะ ให้มันเย็นกว่านี้นิดนึง ตอนนี้ก็คือนิ้วพองไปแล้ว
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันก่อน ก่อนกินก็ต้องเป่าด้วยนะคะ เพราะร้อนมาก รสชาตินี้ก็เข้มข้นนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่าอ่อนๆอยู่ หรือว่าเราใส่น้ำเยอะไป อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองกินเส้นก่อน อย่าลืมเป่ากันทุกคน เส้นก็สุกนะคะ รสชาติโดยรวมอะโอเคเลย ลองไปดูกันได้นะทุกคน ราคาก็ไม่แพงด้วย ค่ะ ตอนนี้จ๋าก็กินหมดแล้วนะคะ รสชาติโดยรวมนะ โอเคเลยแหละ แต่สำหรับจ๋าจ๋าว่ามันไม่ใช่เท่าไหร่ ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อตามได้ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะไปทำอะไร รีวิวอะไร หรือไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ